We going now, not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, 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 down. Your body swerving left, right, left, right.
สามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เกณฑ์วีเกนเก้าเลยจ้า
เออ
กลับมาแล้วนะคะทุกคน
นี่แหละนี่แหละ
ซึ่งเราก็มี guest นะคะหนึ่งท่านเพราะว่าเขาเป็นไมล์อันดับหนึ่งของไทย
ยังไง เออ โอ้ my god ดูไม่ออกเลยว่าเป็นไม้
วันนี้นะคะเราจะมา reaction เกิร์ลกรุ๊ปแห่งจักรวาลนฤมิตหนึ่งเดียวแห่ง K-POP นะคะ
หนึ่งเดียวอันดับหนึ่ง
กับวง aespa ค่ะ ค่ะในรอบ 6 เดือนหลังจากที่สร้างตำนานไว้
อุ้ย6 เดือนเลยเหรอ
ใช่ครึ่งปีเลยสร้างตำนานไว้มากๆ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นผลงานดราม่าที่ฉันยกให้เป็นที่หนึ่งของ aespa เพราะว่าส่วนตัวฉันนะตั้งแต่แรกก็คือไม่มีอะไรมาสู้
จริง
Black Mamba ได้เพลงของ aespa อะไรเงี้ยแต่พอเจอดราม่าก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งเลย
เออ นี่
นะคะก็ aespa กลับมาครั้งนี้ขออ่านข้อมูลนิดนึงนะคะ เป็นอัลบั้มเต็มนะคะ ชื่อว่า Armageddon นั่นเองนะคะซึ่งก็มีทั้งหมด
อืมใช่
10 เพลงความหมายของ Armageddon ก่อนนะคะ ก็คือเป็นสมรภูมิเหมือนเป็นสมรภูมิสำหรับต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยในช่วงของวันสิ้นโลก
อืม
อ่
เธอ ใช
ใช่
า
่
ใช่
ตามความเชื่อศาสนาอัพฮารัม
อ๋อ
ด้วยมีศาสนาเข้าไปเกี่ยว
อืม
อันนี้ไม่รู้นะคะไม่
อืมแต่ว่าจริงๆที่เคยได้ยินมามันมีเกี่ยวกับเรื่องกรีกเข้ามาด้วยแบบมันมีในตำนานพวกหนังอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้นางชอบเล่นกรีกเนาะเกาหลีช่วงนี้นะ
ใช่ใช่มี
ต้องไปหาแลเลยซึ่งก็เป็น double title ด้วยนะคะ ก็จะมีอีกเพลงก็คือ Armageddon เลยก็คือรอสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
อืม อืม ใช่
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
ใช่สิ้นเดือนนี้
20เท่าไหร่จันทร์ 27
27 27
เดี๋ยวก็จะเจอกันอีกนะคะแล้วก็คนทำเพลงเธอได้ดูข้อมูลคนทำเพลงปะเ
อืม อืม
ไม่
คนซี่แต่ง
อ๋อ
ยังไม่พูดเลยว่าเพลงอะไร เพลง Supernova ใช่
อ่า
เคนซี่เป็นคนแต่งด้วยนะคะ
โอเค ได้
ก็คนละคนคนละทีมไม่มีคนเดิมที่เคยแต่งดราม่า
อ่า
ก็คัดลุ้นอยู่ฉันต้องดูว่าเคยแต่งเพลง
แล้วปะ
ฉันจำไม่ได้
นั้นหรือไม่ เพลงนี้นะคะ เคยแต่งไหมนะ
แล้ว
อ๋อโอเคไม่ม
เอ๊ะ
ีโอเคนะคะ
<laughs>
ซึ่งก็ความหมายเขาก็จะบอกอีกว่าทำไมถึงเป็น Armageddon นะคะก็คือว่านอกจากนี้
อืม
Armageddon ยังเป็นการเล่าเรื่องของซีซั่นที่ 2 ของโลกทัศน์ของ aespa
อ๋อโอเค
อืม
ใช่ แล้วก็ซึ่งขยายออกไปนอกเหนือจาก Real World แล้วก็ Digital World
อื ม
Real World กับ Digital World ก็กองยานั่นแหละ
อืม
ไปเป็นแบบการประกาศถึงแบบการกำเนิดของผลงานที่ทำออกมาอย่างดี แล้วก็รวบรวมแนวคิดเอกลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของ aespa เอาไว้ด้วยค่ะก็นั่นแหละเอาถามก่อนว่าชอบเพลงไหนที่สุดของ aespa
ตอนนี้เหรอ
เออตอนนี้
แบงแมมบ้า
Black Mamba ที่สุดอ่ะพี่ก๊อต
อ่า
เอาแบบเอาแค่ title หรือทั้งหมดเลย
เอาแค่ title อย่างเดียว
ถ้า title ยังไงก็ดราม่าจ้ะ
โอ้
จ้าถูกฉัน
ตาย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 
ก็ดราม่าเหมือนกันที่ชอบที่สุดนะคะ
เออ
มันลงตัวทุกอย่างเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไป reaction กันเลยดีกว่ากับ Galaxy Supernova ไม่ใช่
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราไป reaction กันเลยค่ะ ไป let's go ยังไม่ดู teaser อะไรเลยอ่ะ
น่าน
ฮัน
I'm like some kind of supernova.
อันนี้คือเปิด
Watch out, look at me go.
ฮะ
ฮะ
좀 봐.
โอ้ดีดี
อุ้ยสาวเท่มาก
เมื่อกี้ดีดีดีเหมือนจะไม่ชัดเหมือนจะไม่ชัด
ไอ้เหี้ยดนตรี
อุ้ยตาคนละสี
เหมือนจะไม่ชัดเหมือนจะไม่ชัดทุกคน
서로의 존재를 느껴 마치 Discord.
เฮ้ย
닮은 너 누구야?
อุ้ยแวมไพร์เหรอ
อุ้ยมีเสียงนั่นด้วยอ่ะมีเสียงนั่นด้วยอ่ะด้วย
อุ้ยลอย
อุ้ยตอนนี้เร็วมากเร็วมากตกใจ
건드리지 못할걸. 누구도 말야.
เฮ้ย
지금 내 안에선
อุ้ยชีเริ่มไปแล้ว
Supernova.
ฮะ
ฮะ
โอเค เฮ้ย
อันนี้คือฮุกเลยเหรอโห
โอ้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้เซตแสงตรงนี้ดีอ่ะไอเซตเนี้ย
นิ้วเหรอ
อุ้ยอะไร
โอ้โห
เฮ้ย
สาวเท่มาก
ทำไมมันบีบมันขึ้นลงลงอีกแล้ว
บีดบีดโคตร EDM เลยอะ
เฮ้ยอันนี้ดี ไป
อุ้ยคอรัส
มือ
โห
นี่ชีเดินมาเลยชีเข้ามาเลย
ทรงผมเหมือนตอนอันนั้นเลย pre-debut
ชีเข้ามาเลย
อืม
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
อุ้ยดีขึ้นนะ
อุ้ยชีเผา ฮะหนีก่อนไหม น้อง
อ๋อโทรศัพท์ร้อนแล้ว
อุ้ย
ไม่เด็ด
โอ้โหโอ้โห
เอาสะใจเกินอุ้ยโมโห
ปากสั่นด้วย
ชีสร้างดราม่ากันแบบนี้
ย้อนเวลา
Supernova.
อู้
อุ้ย อุ้ย
เอ้ย
ตรงนี้เลิศอ่ะ
คนละบีดเลย
โอ้
โห
เออเอาเหอะ
คือเบียวมากอะท่าเนี้ย
เอาเหอะ
เออ
รองเท้าเก๋มากชอบมากเลย ยังไม่จบ
คือเป็นหัว
<laughs> สงสารอะ
คือลอยคือไปหมด
มันตลกอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย transition ดี
อ๋อชีซิง
ใช่
มาก
หรอ
ใช่ชอบอย่างท่าน
<laughs>
อะไรอะ อะไรอะ
อะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ยถ่ายตรงนั้นด้วยตรงบีนั้นน่ะ
โอ้ไปแล้ว ลูกหลง
โดนไม่โดนตบไปด้วย
ฮ่า
โอ้ดีๆเพลงก็ยาวอยู่นะ แบบ
สาม
คือฟังอยู่ตลอดเมื่อกี้คือคิดอยู่ในหัวจะจบแล้วยัง จะจบแล้วยังมาจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ๆทั้งหลาย
เออ
ฉันก่อนเนาะฉันสรุปเลย
เออ
สำหรับฉันคือด้วยความที่เมื่อกี้ฉันตั้งใจฟังเพลงด้วยแหละก็เลยไม่ได้ตั้งใจดู MV เท่าไหร่แต่ว่าฉันชอบดนตรีมันสวิงน้อยแต่แค่มาปุ๊บก็คือแบบกระแทกเลยเพราะมันเป็นมีความแบบ
เออ เอาเลย
electronic pop อย่างรุนแรงแล้วก็พอไปสวิตช์ไปเป็น part ที่เป็นหนิ่งๆเมื่อกี้อะ
อืม
เอาจริงๆก็ตอนที่ฟังแบบเพราะว่าด้วยเพลงอะมันเต็มมาทั้งเพลงใช่ไหมแล้วก็พอมา part หนิ่งๆมันมีความแบบเครื่องดนตรีน้อยลงอะมันก็รู้สึกว่าเหมือนดนตรีมันจะคนละแบบแต่จริงๆมันดนตรีแบบเดียวกันแค่
อืม เดี๋ยวกัน
up ตัวแบบเครื่องเล่นให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ก็โอเคทั้งสอง part
อืม
แต่เข้า hook เร็วไปด้วยความที่ aespa ฉันคาดหวังว่า pre-hook มาละมันต้องแบบอย่างน้อย aespa มัน pre-hook มันดีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้
อืม
อืม
เหมือน pre-hook มันหายไปแล้วก็เข้า hook เลย
เออ
ที่ฟังเมื่อกี้ใช่แบบอ๋อนี่
เนอ
hook แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคมันคือ hook จริงๆก็เลยแบบเฮ้อ นิดนึง
ถ้าฮุกฉันเฮอะนะแต่ว่าพอท่อนอื่นมันประกอบมันก็ส่งฮุกสองดี แบบฮุกแรกมันยังงงใช่ป่ะแต่พอท่อนหลังฮุกอ่ะมันประกอบกันแล้วมันส่งฮุกสองใช่ป่ะมันก็ดีอ่ะโอ้ฮุกสองอ่ะมันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ ฮุกสองโอเคเลย
ส่วนตัวถ้าเอาแบบที่ชอบเลยอ่ะชอบหลังจาก bridge
อืมอืม
เออ
ยิ่งชอบหลัง bridge คือแบบมันว้าวแบบมันว้าวมันว้าวมากคือเอาจริงๆอ่ะมันรู้สึกว่ามันเป็น
อืม อืมอืม
feel แบบตัดแปะแบบชัดมากเลยฟังแบบคือโคตรตัดแปะเลยแต่แบบมันลื่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไปแล้วลื่นเนาะอันนี้
เออตัดแปะแล้วลื่น
มันรู้สึกลื่นอ่ะ
แต่อีกฟังครั้งแรก
หรือว่าเราคุ้นกับ beat อะไรแบบนั้นของเขาแล้วอะหมายถึงว่าแบบ <laughs> ความลื่นความตัดแล้วเราเข้ารู้สึกว่าเข้าใจเองอะไรอย่างงี้ไม่รู้เพราะดูครั้งแรกครั้งเดียวอยู่
แต่เพลงอ่ะเป็น aespa มากฉันรู้สึกว่านี่คือแบบจุดแข็งของ aespa จริงๆที่แบบเพลงหูแตกแล้วคนจะ enjoy อ่ะนึกออกปะ
เออจะได้ไหมกระโมนี่
เพราะแบบ มันเป็น electronic pop ที่แบบว่าอย่างรุนแรงจริงๆจ๋าๆเลยแล้วก็เข้ากับคอนเซปต์มากซึ่งฉันคิดว่าถ้าตั้งใจฟังเพลงก็ต้อง
อืม
ฟังอ่ะเพราะว่าตอนฟังดราม่าฉันก็เพิ่งมาได้ยินคำแบบอย่าโย
เย่
อูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเยอะมากแบบมากมาก element เพลงแบบรายละเอียดแบบเยอะมากจริงๆอ่ะก็ต้องลองไปฟังแต่จากที่ฟังเมื่อกี้ก็คือใจหาย
อืม
ใจเต้นคือถ้าใครที่เป็นแบบเป็นลมแล้วควรทำ CPR คนเอาเพลงเอาเปิดไม่ต้องไปทำอะไรเปิดเพลงนี้ให้ดังแล้วก็ตั้งที่หน้าอกนี่ แล้วก็ใจเดี๋ยวใจเต้นเอง
อุ้ยแต่นี่รู้สึกว่าเป็นถ้าสมมติเป็นเพลงที่ไปเปิดในผับอะแน่นนะมันแบบมันปึบปึบแบบจังหวะแบบมันแบบแน่นเลยอะ
เออ
มันเร็วแล้วก็ MV ก็เร็ว
ใช่
เอ็มวีเร็ว
มากๆ
เออแต่
มาก
เอา MV ก่อนเดี๋ยว
มีตัดมาก
เราพูดถึง MV ต่อ
ไม่ได้ดู MV เลยพอแต่ฟังเพลง แล้วคือ ไม่แต่คือพอมาฟังเพลงปุ๊บอยู่ดีก็เห็นซีแบบบางซีแบบ
ซีนที่มันแบบ
มันโฮขึ้นมามันฮะ
ซีนที่มันแบบเอาเลยกันเอาเลยเอาเลยกันแบบคนต้องหยุดโฟกัสที่ซีน
อืม
เออ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเพลงคือตอนท่อนเปิดคือแบบตึกแบบตกใจแบบฮะแบบขึ้นมาแบบ
ใช่
เอออยู่ก็ขึ้นมา
ตึกเออตึกขึ้นมาแต่ว่าเอาจริงอ่ะชอบถ้าแบบเอาพูดถึงฮุกอ่ะรู้สึกชอบฮุกแรกมากกว่าฮุกที่สอง
อ๋อ
เออเพราะว่า hook แรกอ่ะมันเป็นคือ hook แรกมันคือโทนเสียงที่ aespa มันร้องปกติเลยคือ aespa ปกติเวลาจะร้องเพลงอ่ะจะร้องแบบเสียงแบบเสียงต่ำอ่ะคือจะ
อืม
อะไรประมาณนั้นอ่ะแบบเสียงแบบต่ำๆมาเลยอ่ะแต่คือพอ hook สองมันเริ่ม up แบบเสียงเขาเรียกว่า up key ขึ้นมามันแปลกๆแต่ว่าพอมันหลังจาก bridge เท่านั้นแหละอันนั้นอะชอบเลย
อ๋อ อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฉันเพราะว่าหลายคนน่าจะรู้ว่าฉันอาจจะไม่ feel spicy ใช่ไหมเพราะว่าสะกดจิตอยู่อันเนี้ยฉันโอเคเพราะจริงๆแนวดนตรีมันคล้ายกับ spicy เลยมันมีความแบบ ในแนวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันแต่ว่าอันตัวเนี้ยรู้สึกว่าตัวดนตรีมันไปในทิศทางเดียวกันหมดนะ
อ่า
อืม
แล้วก็ตัวดีไซน์การร้องมันก็ไปในทิศทางเดียวกับเพลงอะนึกออกปะมันไม่มีตัวแบบช็อตไม่มีคำอุทานที่แบบอันนั้นมาไม่รู้
เข้าใจ อืม อ่า
อาจจะลองดูก่อนว่ามีไหม
อ่าไม่ค่อย
อ๋อเสีย
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงดีกว่าว่าจะเป็นอะไรนะคะโอเคไปค่ะ
ไป
let's go
บูม
ขอดู MV ตั้งใจ
คือโบมมาเลยอ่ะ
ก็ตั้งใจเลยอะ
Some kind of supernova.
เหมือนนางชอบทำอะไรเสียงๆกันอะ
Look at me go.
ใช่
อ่า MV ใช่ปะ
แต่ชอบ transition มากอ่ะคือ transition MV คือโคตรดี
ใช่ใช่ใช่
คือเดินอ่ะ
เดินไปไหน
서로의 존재를 느껴 마치 discord.
ชีไปสร้างความวุ่นวายแน่เลยว่าชีสร้างดราม่าไง
ใช่
Drop. 사건은
เอา drop
거세게 커져가
เด็กก็ไม่วิ่งหนีกันเนาะ
คือไม่กลัวกันหรอน้องลอยขนาดนั้น
แต่เมื่อกี้คือ มันคือลอยถูกปะ
จุดไฟจุดไฟนางจุดไฟแล้วเมื่อกี้
My birthday birthday ใคร
지금 내 안에서
เมื่อกี้ไม่แต่มันคือ27นะเมื่อกี้ มันคือวันอันนี้พอดี
그걸 찾아 Bring the light of a dying star 불러낸 내
ชอบเลย
เอาเหอะ
แล้วเด็กมายืนดูอะว่า
อะไรอ่ะ
พี่เขาทำอะไรยัน สาวตรงนี้เลิศมาก นิ้วจริงด้วย เหมือนนาง เป็นแก๊งเดียวกัน3คนแล้ว จีเซลไม่ได้อยู่ในพวกอ่ะ
อ่า
เหมือนจีเซลหาอยู่อ่ะ
หรือว่า
ดูคอรัสดิ
ข้างหลังเออ
มาละ
ชอบตัวนี้มากเลย
มาทำอะไร
แต่ละคนมีพลังแต่ละคนอ่ะ
หนี เออ
นางเผาห้องจีเซลนี่
ใช่
จีเซลมาอยู่นี่
ชีก็เลยบดชีก็เลยแบบลั่นลาไง
ร้อนเกิน
โอ้โห
อู้ดนตรี
โอ้
สาวเท่มาก
เออ โกรธโกรธ
มันน่าสั่นเลยอ่ะ
อ๋อ นางย้อนเวลาทุกอย่างที่ทุกคนทำอ่ะ
Supernova.
ใครน่าให้กำลังใจสู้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 
<laughs> บอกใคร แต่ชอบท่า
เบียวมาก
ชอบเออมันความเบียวจริงอ่ะ
โคตรเบียว
เอ้ย
แล้วชุดก็มีความแบบ
อันนี้คือจบแล้วหรือว่ามันยังไงวะ
โฮโลแกรม น่าจะเป็น
ไม่จบ จะเป็นว่าจะส่งไปจบอ่ะ
part ให้สุดท้าย
โพสคอร์ดเหรอ
อันนี้นะโพสคอร์ด
แสดงว่าเมื่อกี้
นี้เอ๊ะ
อุ้ยเสียง
อ่า โดนบิวโดนพัด
อุ้ยแสดงว่า bridge คือยาวเหมือนกันนะ bridge ยาวมาก
ก็เหมือนเดิมโอเคจบไปแล้วรอบสองก็
อืม
จำอะไรไม่ได้ แค่ก็นั่นแหละชอบฉันรู้สึกว่าเพลงดูมี
เอ้ยแต่
element เยอะมากเลยอะ
อืม
แล้วก็ sound เก๋ถ้าคนชอบฟัง sound ฉันคิดว่า instrumental น่าจะดีมากๆ electronic pop มีความ
อืม
synth นิดๆอะ synthwave มาเลยอะจริงๆอะ
อืมเออเพิ่งฟังคือตอนแรกมันเหมือนเป็น
ดี
bridge สองรอบอะคือมันมี bridge เซตแรกอะแล้วก็เป็น
อืมอืมอืม
bridge เซตสองที่มันเป็นคล้ายๆเบรกแดนอะท่าแบบเก๋ๆอะเออตรงนั้นอะรู้สึกว่าเออ
ใช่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 
bridge รู้สึกว่ารอบนี้คือ bridge ยาวมากหรือว่าไม่รู้ว่ามันเป็น bridge แล้วแรปหรือเปล่าแต่ไม่น่าแรป
น่าจะเป็นแรปแต่แค่งงว่าทำไมถึงให้หนิงหนิงไปเป็น part เมื่อกี้นึกออกปะ part เปิดมาเป็นร้องเร็วอะเพราะว่าเราก็เคยเห็นแบบpattern
เออเออ
เพลงที่แบบว่าเอาแรปไปไว้หลัง bridge ก็มีเยอะของ
นี่ไง
อืม
Wonder Girl ก็เคยทำอะไรเงี้ย ไม่ได้เปรียบเทียบนะคะแค่บอกว่าเขาเคยทำอะไรอย่างนี้ถ้า bridge ก็น่าจะเป็น
อื ม
part นั้นแหละที่ดาวดนตรีแล้วก็วินเทอร์ร้อง
แต่จริง
แต่ว่าฉันว่าเพลงเบียวมากเลยนะหมายถึงว่าทั้งตัว element เพลงทั้งหมดอ่ะมันส่งให้ MV เบียวไปด้วยอ่ะ
ๆอืม
ใช่ใช่
แล้ว
ก็ทำถึงอะเรียกว่าทำถึงเลย
เออ
ใช่ใช่ MV อ่ะจริงๆรู้สึกว่าถ้าแบบเอาในตีความนะเหมือนมันสื่อว่าแต่ละเหมือนเปิดเรื่องด้วยความแต่ละคนมีพลังพิเศษและอีก
แต่จริงๆหรือว่าทุกคนมีพลังกันหมดเลยแต่แค่อยู่ที่ความซนของแต่ละคนหรือเปล่าว่าไปทำอะไรนั้นทุกคนแบบมีพลังเหมือน
เออ
อืม
กันหมดนั้นแต่แค่จะไปซนที่ไหนแล้วก็ยังไงพี่มาจัดการแบบจีเซลวะซึ่งงงว่าทำไมต้องมาทำจีเซลปะหรือจีเซลเป็น
เออ หรือทุก
แม่
คนมาหาจีเซลแบบหมายถึงว่าคือมาตามหรือเปล่าไม่รู้
แต่ชิโมโหอยู่นะ
เออแต่เชียร์โมโหแล้วก็เหมือนตอนที่เล่นมือถือเหมือนมือใส่เฝือกด้วยนะ
อืม
ไม่รู้เป็นแฟชั่นหรือว่าเฝือก
อืม
ก็อาจจะเป็นความซนของทั้งสามคนหรือเปล่านั่น
อืม
ก็
น่ะดูดิ
แต่ตอนแรกคิดว่ามันจะจบแล้วพอแบบมันจบแล้วก็อยู่ที่ขึ้น hook อีกทีหนึ่งอ่ะแบบเป็น final hook อ่ะ แล้วก็มาเป็น พีpost chorus อีกทีหนึ่งว่าแบบเพลงก็แอบยาวตรงช่วงหลังนี่แหละ
MV
สะใจ MV ก็ดีขึ้นมากเราไม่ได้พูดถึงเรื่อง MV SM มานานแล้วอะ เพราะเขาก็ทำดีขึ้นจริงๆ
มันทำ
เราเลิศ
นึกออกปะ
ดีขึ้นมาแล้วเยอะแล้วเออ
ทำดีขึ้นจริงๆแล้วก็ ขอชมให้เครดิตเรื่องนี้แล้วก็มาถ่ายที่ไทยให้แบบ MV งาน production เขาแบบเวอร์จริงๆอะ
เวอร์มาก
แสงเสริงงานขั้นตอนการ production ก็คือแบบเวอร์วังที่สุด
ๆแล้ว
เอ้ยอีกอันนึงที่ขอชมเลยเรื่อง costume รู้สึก costume เข้าทุกคน
อืม
อันนี้ชอบชอบชอบทุกชุดเลยอะแล้วคือรู้สึกว่าด้วยชุดด้วยแหละมันทำให้ความมีความเบียวเพราะชุดมันแบบมันมีเขาเรียกว่าชุดมันเบียวอ่ะมันกระเท
ใช่ อืม
เออ
ยมากเลยอะ
จริงแล้วก็นั่นแหละหาถือว่าหาตัวจุดตรงกลางคอนเซปต์ได้ดี วงมันคอนเซ็ปต์แข็งแรงด้วยแหละ มันก็เลยทำอันนี้ไปถึงเนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้สำหรับการดู2ครั้งแรกนะคะทุกคนก็ใครที่แบบมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันมาได้ เพราะว่าหลายอย่างเราอาจจะจับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยโอเค ยังไงใครที่เป็นมาก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากรอ reaction ไตเติ้ลอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สู้สู้สู้
สู้สู้สู้
ซูเปอร์
สู้
สู้สู้
โนวา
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 นะ
แค่จ้า
นะแอนโมเกะอันนั้นอัน
มันจะมาอะโอเอะก็จะมันก็จะนะอะโอเอะ
จริงด้วยวันเกิดจีเซล ยังไม่จบ แล้วก็ทุกจริงหนึ่งก็ไปจุดงานวันเกิดให้
ไม่แต่เมื่อกี้มันขึ้นเลข Monday 27 ก็คือวัน comeback ของอาร์มาเกดอนนะ
เพราะว่า ไอ้นั้นเหมือนตัวแจ้งเตือนมันบอกว่า my birthday ก็หนิงหนิงก็ทำถูกแล้วไปทำเค้กวันเกิดให้
จะไปเผาหรือไปทำไปเผา
ไปพอ ทั้งหมด
จุดไฟแหละจุดไฟให้เพราะว่าเมื่อกี้ไฟ
คนเราจะไปยืนค้ำรถทำไมเนาะ
คนเราจะไปเล่นกันได้ทำไมเนาะ
ใครจะมาหมุนมัน ไม่เข้าใจ
แปลกๆทั้งหมด
ก็ใหม่คิดค่ะบ๊ายบายค่ะ
ได้ค่
บ๊ายบาย
สู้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 ปะเนาะ
ะดูนี่ดูนี่ดูนี่ อ๋อไม่ใช่อีกอันหนึ่งพ้นไปแล้ว
อ้าว
อ่ะ เก็บมาสึก
Supernova. Nova. Can't stop. Hyper. Stellar.